หญิงสาวสามคนนี้พวกเธอเป็นชาวจีนที่หลงใหลในการท่องเที่ยว จึงได้ใช้เวลาเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในประเทศจีน และในวันหนึ่ง เธอก็ได้ยินว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับเมืองจีน ไม่ว่าจะเป็นผู้คน วิถีชีวิต และอาหาร นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับเมืองจีนอีกด้วย นักท่องเที่ยวชาวจีนและหลายคนที่เดินทางมาประเทศไทย ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมืองไทยนั้นน่าอยู่ มีบรรยากาศที่สวยงาม จึงทำให้พวกเธออยากจะลองมาสัมผัสว่าเมืองไทยเป็นอย่างที่คนจีนและหลายคนบอกเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่สาวๆทั้งสามคน พวกเธอได้เดินทางมาถึงประเทศไทย ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่พวกเธอไม่เคยพบเจอมาก่อน โดยสาวจีนทั้งสามคนนี้ พวกเธอจะเจอกับอะไรในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาสาวชาวจีน พวกเธอก็อยู่ที่สนามบินในประเทศจีน ในตอนนี้พวกเธอดีใจมากๆที่จะได้เดินทางมาเมืองไทย มันน่าตื่นเต้นจริงๆ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะมีอะไรบ้าง แต่มันต้องสนุกมากแน่ๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และเดินทางมาถึงเมืองไทย ในตอนนี้พวกเธอบอกว่ามาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว สนามบินที่นี่เหมือนกับที่ประเทศจีนเลย มันมีความคล้ายคลึงกัน และพวกเธอก็เดินมาเจอกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง เธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ นี่มันเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่สามารถเดินไปไหนมาไหนเองได้ คนไทยเริ่มเอาหุ่นยนต์มาทำความสะอาดแทนคนแล้ว พวกเขาพัฒนาไปไกลมาก ไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ จากนั้นพวกเธอก็เดินเข้าไปในเซเว่นเพื่อซื้อของกิน เธอบอกว่าการเดินทางอันแสนยาวนานมันทำให้พวกเธอเริ่มหิว ต้องหาอะไรกินสักหน่อย ซึ่งพวกเธอไม่รู้ว่าจะกินอะไร จึงได้เดินดูรอบๆ และมาสะดุดตากับผลไม้ในเซเว่น มันมีหน้าตาที่น่ากินมาก ไม่รู้ว่าผลไม้ที่ประเทศไทยจะอร่อยเหมือนที่จีนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวพวกเธอจะลองกินว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อซื้อผลไม้มาแล้ว พวกเธอก็ได้ออกมากินข้างนอก เธอบอกว่าผลไม้นี้มันสด ถึงแม้จะเป็นของแช่เย็น แต่ไม่รู้สึกว่ามันเก่าเลย มันอร่อยมาก อร่อยกว่าผลไม้ในประเทศจีนด้วยซ้ำ ในระหว่างนี้พวกเธอก็บอกว่าจะออกเดินทางจากสนามบินไปที่โรงแรมแล้ว ซึ่งพวกเธอได้จองโรงแรมเอาไว้ก่อนที่จะมาประเทศไทย มันมีราคาที่ไม่แพง และวิวที่นั่นก็สวยมาก ที่เธอรู้เพราะว่าเห็นในรีวิว แต่ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นแบบไหน จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาจนถึงที่โรงแรม เธอบอกว่าโรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำด้วย พวกเธอเนี่ยสามารถที่จะมานั่งริมสระและก็เล่นน้ำที่นี่ได้ เมื่อขึ้นมาที่พัก พวกเธอก็ว้าวกับที่นี่มากๆ เพราะมันดูหรูหราและทันสมัย ไม่คิดเลยว่าห้องราคาแค่นี้จะกว้างและสวยขนาดนี้ มันเป็นห้องพักสำหรับคนนอนสามคน และไม่มีอะไรที่เธอจะพูด นอกจากจะบอกว่ามันดีจริงๆ และพวกเธอยังได้บอกอีกว่าที่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พวกเธอพักอยู่นี้ มันมีตลาดที่มีของกินมากมาย พวกเธอจะไปเดินเล่นที่ตลาด ดูว่ามีอะไรกินบ้าง มันน่าตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเดินเล่นที่ตลาดในเมืองไทยเป็นครั้งแรก เธอคิดว่ามันน่าจะมีสินค้าที่หลากหลาย คล้ายๆกันกับตลาดในประเทศจีน และหวังว่ามันจะมีของกินให้พวกเธอ จากนั้นพวกเธอก็มาถึงที่ตลาด และรู้สึกว้าวกับที่นี่มากๆ มันเป็นตลาดที่สวยงาม มีไฟแสงสีประดับ และก็มีสินค้ามากมาย แถมที่นี่ยังมีผู้คนเดินอยู่เต็มไปหมด จนเธอรู้สึกถึงความแออัด ตรงร้านอาหารก็จะมีคนที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่ด้วย ร้านค้าที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนต่อคิวเยอะมาก แสดงว่าร้านแถวนี้น่าจะอร่อย แต่พวกเธอก็ยังไม่ได้กินอะไรตอนนี้ พวกเธออยากจะเดินสำรวจที่ตลาดแห่งนี้ก่อน ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ในระหว่างนี้พวกเธอก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายเครื่องดื่ม มันมีเครื่องดื่มมากมาย ทั้งน้ำอัดลมและแอลกอฮอล์ พวกเธอจึงได้ซื้อมาขวดหนึ่ง และได้เดินตลาดต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายไอติม พวกเธอจึงได้สั่งมากิน เมื่อได้ลองกินพวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก มันเป็นไอติมที่อร่อยจริงๆ ไม่คิดเลยว่าที่เมืองไทยจะมีไอติมแบบนี้ พวกเธออยากให้มีแบบนี้ที่ประเทศจีนบ้าง เพราะในประเทศจีนนั้นมีไอติมมากมายแต่ไม่อร่อยแบบนี้ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าเราเดินเล่นที่ตลาดพอแล้ว และอยากจะลองไปนั่งรถตุ๊กๆ พวกเธอรู้มาว่าที่เมืองไทยมีรถตุ๊กๆเป็นเอกลักษณ์ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ต้องลองนั่งรถตุ๊กๆกันทุกคน หากใครไม่นั่งตุ๊กๆ แสดงว่ามาไม่ถึงเมืองไทย มันจึงทำให้พวกเธออยากจะลองนั่งรถตุ๊กๆมากๆ และได้เดินทางมาหารถตุ๊กๆรับจ้าง เพื่อให้เขาพาพวกเธอขับรถเล่นเที่ยวชมรอบๆกรุงเทพ ในตอนนี้เป็นเวลากลางคืน อากาศไม่ร้อน เหมาะแก่การนั่งรถเล่น จากนั้นรถตุ๊กๆก็พาพวกเธอขับไปรอบๆเมือง พวกเธอเนี่ยบอกว่ามันสนุกมาก ไม่คิดเลยว่าการนั่งรถตุ๊กๆในตอนกลางคืน ที่กรุงเทพมันจะสนุกขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย ไม่ว่าใครที่เดินทางมาที่นี่ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องได้ลองนั่งรถตุ๊กๆสักครั้ง เพราะมันสนุกแบบนี้นี่เอง ซึ่งพวกเธอก็ได้นั่งรถตุ๊กๆเที่ยวชมเมืองกรุงเทพไปรอบๆ และได้แวะซื้อของกิน จากนั้นก็กลับที่พัก เธอบอกว่าดูนี่สิ พวกเธอซื้อปูและก็ข้าวเหนียวมะม่วงมาด้วย ปูมันเป็นเมนูชื่อดังของที่นี่ และข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นของหวานขึ้นชื่อของเมืองไทย เมื่อได้ลองกิน พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก ที่ประเทศจีนก็มีการทำข้าวเหนียวมะม่วงขาย แต่พวกเธอก็รู้มาว่าต้นฉบับมันอยู่ที่ประเทศไทย ในวันนี้เธอมีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่แล้ว จึงอยากจะรู้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่ประเทศไทยจะอร่อยแค่ไหน เลยได้ลองซื้อมากิน เธอบอกว่าหลังจากที่ได้กิน รสชาติของมันก็คล้ายๆกันกับข้าวเหนียวมะม่วงที่ประเทศจีนเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทย มันจึงอร่อยมากกว่า พวกเธอยกให้มันเป็นของหวานที่อร่อยที่สุด และอร่อยกว่าที่ประเทศจีนด้วย จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าจะนอนพักผ่อนแล้ว เพราะในวันนี้เหนื่อยมาก แล้วจะออกไปสำรวจเมืองกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ ในระหว่างนี้พวกเธอก็กำลังดูวิดีโอสอนภาษาไทยอยู่ และบอกว่าภาษาไทยนั้นยากมากๆ แต่พวกเธอก็พยายามจะศึกษา เพราะอยากจะพูดภาษาไทยได้ และในเช้าวันต่อมา พวกเธอก็แต่งตัวและบอกว่าพร้อมแล้วที่จะออกไปสำรวจเมืองกรุงเทพ พวกเธอยังคงรู้สึกตื่นเต้น ทั้งที่เมื่อคืนได้ไปนั่งรถชมวิวรอบๆเมืองกรุงเทพมาแล้ว ที่นี่ให้ความรู้สึกตื่นเต้นแบบไม่รู้จบ วันนี้เป็นวันที่สอง มันต้องสนุกมากแน่ๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินออกมาข้างนอก เพื่อที่จะไปยังคาเฟ่แห่งหนึ่ง ในระหว่างนั้นเธอบอกว่าผู้คนแถวนี้ยังไม่ตื่น เพราะว่าพวกเขาไม่เปิดประตูบ้าน เมื่อพวกเธอเดินมาถึงคาเฟ่ก็รู้สึกว้าวกับที่นี่มากๆ พวกเขาตกแต่งออกมาได้สวยดี มันดึงดูดทำให้พวกเธออยากจะเข้าไป เมื่อได้มาที่คาเฟ่ พวกเธอบอกว่าข้างในนี้ก็สวยไม่แพ้ข้างนอกเลย ดูนี่สิ มีกระจกให้ส่องด้วย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กระจก มันเป็นเครื่องชงกาแฟ และพวกเธอก็ได้สั่งกาแฟมานั่งดื่ม ซึ่งได้พูดถึงการท่องเที่ยวในเมืองไทยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีและคุ้มค่าที่ได้มาที่นี่ เมื่อกินกาแฟเสร็จแล้ว พวกเธอก็เดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดชื่อดังของกรุงเทพ นักท่องเที่ยวหลายคนต่างพากันมาที่นี่ โดยเฉพาะชาวจีนที่นับถือศาสนาพุทธ ที่นี่มีพระนอนขนาดใหญ่ให้คนไทยได้สักการะบูชา แถมยังมีงานศิลปะเป็นลวดลายที่สวยงามตามผนังโบสถ์อีกด้วย วัดที่นี่ช่างสวยงามจริงๆ สมแล้วที่เป็นวัดชื่อดังของเมืองไทย เมื่อเดินทางเที่ยวชมรอบๆวัดเสร็จแล้ว พวกเธอก็อยากจะลองล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาดูบ้าง พวกเธอได้ยินมาว่ามันมีเรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะพาชมบรรยากาศสวยๆในแม่น้ำแห่งนี้ มันน่าตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าบรรยากาศมันจะสวยแค่ไหน แต่พวกเธอคิดว่ามันต้องสวยมากแน่ๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้ซื้อตั๋วคนละ สามสิบ บาท เพื่อลงเรือ ในระหว่างที่เรือกำลังพาพวกเธอแล่นไปเรื่อยๆ ในแม่น้ำ พวกเธอก็ได้เห็นกับบรรยากาศที่สวยงามมากมายของกรุงเทพ พวกเธอมองเห็นวัดด้วย นั่นคือวัดอรุณ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงเทพ การล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้พวกเธอได้เจอสิ่งใหม่ๆ และได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเช่นตึกริมน้ำและชุมชน เมื่อล่องเรือเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่ร้านนี้มีอาหารทะเลดองมากมาย ทั้งกุ้ง ปู และแซลมอน มันน่าอร่อยมาก และพวกเธอก็อยากจะกิน จึงได้มานั่งกินที่ร้านนี้ เมื่อได้กินพวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยดี รสชาติใช้ได้ นี่เป็นปูดองที่สดมากๆ จากนั้นเมื่อกินอาหารเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางไปต่อที่ห้างสรรพสินค้า ที่นี่มีหมวกขนาดเล็กอยู่ด้วย พวกเธอสงสัยมากๆว่า คนที่ซื้อไปจะใส่ยังไง เพราะมันอันเล็กนิดเดียว เท่านิ้วมือเอง และพวกเธอก็ได้เดินเล่นที่ห้างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ พวกเขาตกแต่งออกมาได้สวยงามมาก พวกเธอบอกว่ามันดูทันสมัย แถมในห้างแห่งนี้ก็ยังมีคนกำลังนั่งกินอาหารอยู่ด้วย จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าวันนี้ดึกมากแล้ว พวกเธอจะเดินทางกลับโรงแรม แต่จะแวะซื้ออะไรไปกินที่ห้องด้วย วันนี้สนุกมากๆ ที่ได้มาเดินเล่นและก็ไปร่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่พวกเธอก็ได้มาเจอที่นี่ มันสุดยอดมากๆ ซึ่งพวกเธอได้ซื้อมาม่ามากินที่ห้อง ในตอนนี้พวกเธอกลับมาถึงที่ห้องพักแล้ว พวกเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวของพวกเธอในวิดีโอนี้ว่า การมาท่องเที่ยวในเมืองไทยสองวัน พวกเธอได้ทำอะไรมากมายหลายอย่าง มันมีความสุข อาหารที่นี่อร่อยมาก เธอได้ลองกินอาหารไทย และได้กินข้าวเหนียวมะม่วง อาหารไทยและของหวานนั้นอร่อยจริงๆ ในวันพรุ่งนี้พวกเธอต้องเดินทางกลับประเทศจีนแล้ว พวกเธอจะจดจำประสบการณ์ดีๆของที่นี่เอาไว้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของหญิงสาวชาวจีน ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ